สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีปืน colt woodsman เป็นปืนเกรดสูงนะครับขนาด.22 LR ผลงานการออกแบบของจอห์นบาวนิง เอามาพูดคุยแล้วก็รีวิวกันนะครับในวันนี้จะถือปืนทุกครั้งตรวจสอบความปลอดภัยปลดแมกกาซีนให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็ทำการดึงสไลด์นะตรวจเช็คให้ดีนะครับว่าปืนกระบอกนี้ปลอดภัยไม่มีลูกเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นลูกดัมมี่นะครับเด้งออกมานะครับปืน colt woodsman กระบอกนี้นะครับผลงานการออกแบบของจอห์นบาวนิงนะซึ่งอาจจะนับได้ว่าเป็นปืนแบบสุดท้ายนะครับของบาวนิงที่โรงงานโค้ชเนี่ยผลิตออกมาขายนะครับเป็นปืนกึ่งอัตโนมัติแบบ blowback นกใน ใช้สไลด์นะครับเป็นลูกเลื่อนในตัวเองนะความเร็วกระสุนของ.22เนี่ย recoil ค่อนข้างต่ำนะครับจึงต้องออกแบบสไลด์เนี่ยให้ยาวเพียง 1/3 ของตัวปืน เพื่อลดน้ำหนักให้เหมาะสมกับ recoil ของกระสุนขนาด.22นะครับแมกกาซีนของปืนกระบอกนี้นะครับบรรจุได้ 10 นัดจะเห็นว่าค่อนข้างเอียงนะครับเพื่อจัดเรียงกระสุนให้เป็นระเบียบนะการบรรจุแมกกาซีนก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ผลักนะครับตัวล็อกเนี่ยไปข้างหน้าจะปลดออกก็ผลักถอยหลังนะครับย้อนกลับแล้วก็เทออกมาได้เลยนะครับ colt woodsman เป็นปืน single action แบบนกในโดยทำสไลด์ครอบปีกนกเอาไว้นะครับแล้วก็ที่พิเศษเนี่ยก็คือคุณดุ๊กนะครับเอาตัวลำกล้องของ ANSCHUTZ ซึ่งเป็นปืนยาวนะครับเกรดแข่งขันเนี่ยเอามาใส่นะครับความยาวลำกล้องเนี่ยอยู่ที่ 8 นิ้วนะปรับแต่งโดยช่างสังเวียนนะครับเรียกว่าพิเศษมากๆนะครับด้ามจับเนี่ยก็เรียกว่าออกแบบมานะครับโดยที่เอาไว้ฝึกในการแข่งขันยิงเป้านะระยะ 25 เมตรนะครับด้ามจับดีมากๆนะผมได้ลองจับสัมผัสเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเป็นปืนที่มีความสวยงามมากๆนะครับเดี๋ยวลองไปยิงทดสอบนะครับเรื่องของการทำงานของตัวปืนแล้วก็กลุ่มกระสุนกันนะครับลองดูอีกทีหนึ่ง
ยิงทดสอบนะครับ colt woodsman นะตัวนี้นะครับ ระยะก็ประมาณสัก10 เมตร จริงๆเนี่ยปืนเนี่ยเอาไว้ยิงระยะไกลนะครับสัก25 เมตร แต่ผมขออนุญาตนะครับ ลองที่10 เมตรก่อนยิงจบนะครับกดแมกกาซีนเคลียร์ปืนเรียบร้อย เราไปดูกลุ่มกระสุนนะครับกับตัว colt woodsman โอ้โห ตามคาดเลยนะครับลงมาค่อนข้างที่จะต่ำนะครับแต่ก็ยังเกาะกลุ่มอยู่นะแต่ขอซ้ำอีกสักชุดหนึ่งนะครับไปที่เป้าเดิมลองดูนะชุดที่2นะครับอีกทีหนึ่งมาลองนะครับมือเดียวไปเลย จบนะครับเคลียร์ปืนเรียบร้อย เรามาดูชุดที่2กันนะครับ ต้องฝึกนะบอกเลยว่า <laughs> ต้องฝึกนะในการยิงนะครับมือเดียว นะ ยิงค่อนข้างยากนะครับผมเนี่ยยังไม่เคยฝึกนะครับการจับถือลักษณะแบบนี้นะแต่ก็รู้สึกว่าในการควบคุมปืนเนี่ยง่ายมากๆนะครับง่ายมากๆถ้าได้ฝึกฝนนะครับอย่างดีเนี่ยผมว่าในระยะไกลๆเนี่ยยิงโดนแบบสบายๆนะครับในเป้า X เนี่ยไม่น่าพลาดนะ ทีนี้ลองยิงเร็วๆนะครับ มา ขออนุญาตจับ2มือนะลองดูนะครับ มา5นัด สบายนะครับปืนปลอดภัยนะ ยิงแบบเร็วๆนะครับ มาดูที่ตัวเป้ากัน ก็ยังไม่หลุดนะโอ้โหเรียกว่ายิงแบบเห็นศูนย์แล้วก็เดินไกลเนี่ยยังอยู่นะครับในกลุ่มเดียวกันอยู่ถือว่าเป็นปืนที่แม่นยำแล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆนะครับตัวปืน colt woodsman นะครับกระบอกนี้ เหมาะกับปืนแข่งขันยิงเป้านะครับ มือเดียวระยะ 25 เมตร ยิงจบนะครับปลดแมกกาซีน โอเคครับ ปืนปลอดภัยนะเรียบร้อยนะครับ ยิงง่ายนะต้องบอกเลยว่าเป็นปืนที่ยิงได้ง่ายแล้วก็ balance การจับถือเนี่ยดีมากๆนะครับดีจริงๆนะ อีกมุมหนึ่ง ยิงจบนะครับปลดแมกกาซีน ปืนปลอดภัย โอ้สบายนะครับทั้ง recoil ทั้งเรื่องของการจัดศูนย์นะครับทุกอย่างเนี่ยลงตัวไปหมดนะครับเป็นปืนที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ เขาให้ใช้มือเดียวแต่ผมรู้สึกว่ามือเดียวเนี่ยน่าจะยากนะเดี๋ยวจะลองประคอง2มือดูนะครับลองดู โอ้ยากจริงนะพลาดไปนะครับลองดูเพจนะครับตัวนู้น เพจไม่เหลือ ได้นะครับทีนี้กลับมาที่ลูกซองทีหนึ่ง เรียบร้อย <laughs> ยากจริง ปืนปลอดภัยนะครับ โอ้โห มันค่อนข้างไกลนะครับ แล้วก็ผมอาจจะยังไม่ถนัดนะกับการเล็งนะครับ จับถือแบบนี้สักเท่าไหร่นะ ออกแบบมาดีมากนะครับ ด้ามจับ นะเพื่อยิงแข่งขันนะครับ โดยเฉพาะเลยนะครับ ตัว colt woodsman นะครับกระบอกนี้